สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกนะจะมีลงเตะกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาพบกับคู่แรกนะครับผมก็เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะในช่วงเวลา 18:30 น.นะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านลีดนะครับผมเกมนี้นะต้องบอกว่า จะยังขาดทางด้านของลาฟินยาอยู่นะแล้วก็แจ็คแฮร์ริสันที่ยังไม่สามารถลงในเกมนี้ได้นะครับผมส่วนตำแหน่งอื่นก็ค่อนข้างพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทริกแบมฟอร์ดนะครับผมเอเดียคอสตานะครับหรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตู เมสซิเย่นะครับผมอะไรพวกนี้ยังอยู่กันครบนะส่วนทางด้านของสเปอร์นะครับผมสเปอร์นี่ตอนนี้ขุมกำลังค่อนข้างพร้อมและความมั่นใจก็ค่อนข้างโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับผมซอนเฮืองมินแกเรตเบลนะ แฮร์มี่ฮอยเบิร์กนะครับผมโจนี่โรเซลโซเดเล่อาลีนะครับผม มาพร้อมครบมากๆนะครับเกมนี้นะครับผมต้องบอกว่า จะเป็นเกมหนึ่งที่ ยาก ผมว่าคิดว่าน่าจะยากสำหรับสเปอร์เกมหนึ่งนะครับผมแต่ไม่คิดว่าสเปอร์จะแพ้นะครับผมคิดว่าเกมนี้สเปอร์มีดีพอที่จะมาบุกเอา3แต้มจากลีดได้นะครับผมคิดว่าเกมนี้นะครับผมน่าจะออกมาแลกกันสนุกนะครับผมด้วยผลงานของลีดนะครับระยะเรารู้อยู่แล้วว่าลีดเนี่ยเป็นทีมที่รุกมัน นะครับผมสไตล์รุกดุดันนะครับผมแต่จะมีช่วงหลังๆที่ลีดค่อนข้างที่จะเล่นรัดกุมมากขึ้นนะครับผมทำให้ดูเหมือนแบบสูญเสียความเป็นตัวเองไปนะครับผมแล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้มาด้วยอย่างเงี้ยผมคิดว่าเกมนี้ ค่อนข้าง โมเมนตัมความมั่นใจค่อนข้างเขาเรียกว่ามาทางสเปอร์นะครับซึ่งสเปอร์2นัดล่าสุดคือเก็บชัยชนะได้นะครับชนะเซาแธมป์ตัน 2-1 และล่าสุดนะครับผมชนะเชฟฟิลด์มา 4-0 เป็นการทำแฮตทริกของแกเรตเบลเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้ความมั่นใจมาทางฝั่งสเปอร์ มากกว่าและแรงจูงใจที่จะทำให้ชนะ ฝั่งสเปอร์ก็มีเยอะกว่าเพราะว่ายังมีลุ้นพื้นที่ในการที่จะจบ top 4 เข้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้แรงจูงใจของสเปอร์ก็มีเยอะกว่านะครับผมความพร้อมสเปอร์ก็ดีกว่าคุณภาพนักเตะดีกว่าฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้สเปอร์จะบุกมาเอา3แต้มจากลีดได้ นะครับ ผมให้ฟันธงสกอร์นะครับผม2-0ครับ